ช่วยเหลือเด็กยากจนนะมีส่วนร่วมช่วยนะฉะนั้นมาบุญสร้างบารมีสักนิดหนึ่งนะมาที่มีบุญมีบารมีนะ100 บาทนะท่านที่เจ็ดมาขอถามนะ จะทหารศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปไหนไม่ต้องดูฤกษ์ดูยาม นะก็ขอโมทนาบุญ นะก็ขอบารมีหลวงพ่อได้ดลจิตดลใจผู้ที่มีจิตเป็นกุศลนะคุณพี่ทั้งสองมีเมตตาสูง มาร่วม
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด โต้รุ่งตลาดองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ มาอยู่ที่ร้านบัวลอยแต้จิ๋วนะครับ ทุกคน บัวลอยแต้จิ๋วให้ทุกคนเห็น ลูกค้าที่อยู่หน้าร้านตรงนี้ก่อนนะครับ ว่ามีเยอะขนาดไหนเท่าที่เห็นด้วยตานี่ประมาณ30คนนะ เท่าที่นับ ด้วยตาเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าที่ร้านเขามีอะไรขายบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ในการเด็กนะมันก็เอาหนังสือมานะเอาซองจดหมาย คนที่อยู่หน้าซองนี่นะเขียนชื่ออยู่หน้าซองนี่นะไม่รู้จักเลยนะไม่รู้เป็นใคร แต่เขาก็มีเมตตานะ100 บาทแท้ๆนะก็สามารถช่วยได้ ฉะนั้นมาแล้วเป็นโอกาสแล้วนะท่านมาแล้วช่วยสักหน่อยจะมากจะน้อยก็สุดแต่ท่านให้การช่วยเหลือ เป็นบุญใหญ่ เป็นบารมีที่สูงแล้วท่านมาแล้วเป็นบุญกับทุกท่าน
แน่นเลยใช่ไหม
ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระมนต์จันทริบารมีเทวดาที่ดูแลบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์
โอ้โห ใครอยากมาชิมนะครับอยู่ที่ตลาดองค์พระนะครับ
ได้โปรดดลจิตดลใจ
จะเป็นบัวลอยแต้จิ๋วนะครับ
ลูกศิษย์หลวงพ่อ
ทุกคนบัวลอยแต้จิ๋ว
มีฐานะมั่นคงร่ำรวย
เอาฝีมือพี่เขาโอ้โหแบบ
มีจิตเมตตาเด็กยากจนได้มาร่วมอุปถัมภ์นะท่านผู้มีบุญ
ไม่ธรรมดานะครับ เยอะทั้งลูกค้าหน้าร้านและลูกค้าซื้อไปกินบ้านแล้วก็
นะจะมากจะน้อยก็ไม่ใช่ปัญหา
กินที่นี่นะครับ
20 บาทก็ยังดี10 บาทก็ได้นะแต่20 บาทกับ10 บาทพรุ่งนี้เช้าเราหาพระคุณเจ้าก็จะเปิดตู้ออกมาแล้วก็มารับนะดวงจิตดวงใจ นะผู้ที่มีจิตเป็นกุศลผู้ที่มีบุญมีบารมี มีเมตตานะท่านผู้มีบุญ นะเด็กนะ4 ขวบแม่พาไปวัดนะเพื่อจะไปขอข้าวกินแต่เด็กนะ6 ขวบให้รออนาคอยอยู่ที่บ้าน นะก็ไปเดินไปประมาณ 2-3 กิโลถึงแล้วนะ พระกำลังฉันอยู่นะแม่กับเด็กก็รออยู่ข้างล่างรอจนกระทั่งนะ พระฉันเสร็จแล้วแม่ก็ขึ้นนะขึ้นเรือนมา บอกหลวงตาหลวงตาเมตตาครอบครัวหน่อย
อันนี้คือของตัวชูโรงที่นี่
เสร็จแล้วหลวงตาก็บอกว่าหลวง
มันคืออะไรพี่
อันนี้คือแป้งบัวลอยจ้ะ
ให้หลวงพี่
แป้งบัวลอย
เอาข้าวใส่ซอง
เป็น signature ของบัวลอยแต้จิ๋วที่ตลาดองค์พระเลยนะครับ
นะ ใส่ซองแล้ว เอาข้าว นะ
เป็นแป้งบัวลอย
ใส่ถุง นะแล้วก็เด็กก็กลับเท้าหลวงตา
วันนี้จะที่ ตัวนี้นี่เองนะที่ทำให้ร้าน
นะเด็กมันเห็นแม่กลับเท้าหลวงตา
บัวลอยแต้จิ๋วที่ตลาดวันพระนะฮะ
มันก็เอามากเข้าไปนะแล้วก็กลับเท้า
นี่แหละฮะ ที่ทำให้ลูกค้าเยอะ
เสร็จแล้วลงมาข้างล่าง มันบอกแม่จ๋าแม่แม่อย่าทำหายนะเผื่อไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินท่านมันก็มากไปเองท่านผู้ใจบุญนะแต่ท่าน 1,000 บาทอยากจะให้มีชื่อของท่านไปถึงโรงเรียนนะโรงเรียนจะได้รู้ว่าท่าน มีเมตตากับทางหลาย
สวัสดีครับเฮียบัวลอยแต้จิ๋วนี่ขายทุกวันไหมฮะ
เป็นผู้ที่มีบุญมี
ทุกวันจ้า
ทุกวันนะฮะ
บารมีชื่ออะไร
ครับผม
อ๋อ
ท่านผู้ใจบุญนะก็ขอบารมีจากท่านนะ มาแล้วโอกาสดีแล้วเป็นบุญกับทุกท่านนะท่านผู้มีบุญเสร็จตามที่ร้านค้าทอนให้
ทุกคนจะเห็นนะเฮียเขาทำได้ว่องไวมากเลยนะทุกคน
นะแบ่งสักหน่อย มาช่วยอุปถัมภ์นะจะมากจะน้อยนะหน่วยประชาสัมพันธ์วัดพระปฐมเจดีย์ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะท่านมาแล้วโอกาสแล้วเป็นบุญกับทุกท่านก็ขอบารมีหลวงพ่อพระโรจนฤทธิ์
แต้จิ๋วตรงนี้มีมากี่ปีแล้วครับ
เทวดาได้โปรดดลจิตดลใจ
ถ้าขายก็
ผู้ที่มีจิตเป็น
50
50 ปีแล้วนะฮะโอ้โห
กุศล ผู้ที่มีบุญมีบารมีได้มาร่วมอุปถัมภ์
50 ปีแล้วทุกคน 50ปี
นะท่านผู้มีบุญ
ดูจากบรรยากาศหน้าร้านคนมาต่อคิวแบบ
มีครอบครัวหนึ่งนะ
โอ้โหร้านเหมือนกันนะฮะ
มีลูกอยู่สองคน นะคนหนึ่ง6 ขวบคนหนึ่ง4 ขวบท่านผู้ใจบุญเสร็จแล้วเขาก็ไปโรงเรียน แต่ว่ายังไม่มีตังไปโรงเรียนนะ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการ
แม่ของเด็ก
จัดของนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเติม
ท่านผู้ใจบุญ
น้ำหวานอร่อยๆตรงนี้นะฮะ
โมดมาโมดเลย มาเดี๋ยวมาโมด กำลังไม่ว่างพอดีเดี๋ยวรอแป๊บนึง ครับขอโมทนาบุญ นะมาแล้วโอกาสแล้วท่านมาแล้วนะ การอุปถัมภ์อย่างนี้ ถือว่าท่านมีเมตตาสูงท่านเป็นผู้ที่มีบุญมีบารมีมี กล้องเทให้หน่อย นะก็ขอโมทนาบุญ100 บาทนะเป็นบุญกับทุกท่าน
ตรงนี้จะเป็นการใส่น้ำหวานนะฮะ
ครับจอนสาธุนะ ท่านมาแล้วคุณพี่ผู้ใจบุญอุปถัมภ์อีก100 บาทเวลานี้ได้9 ท่านแล้วหลวงพ่อนะต่อไปท่านที่4นะเป็นหนึ่งเสมอร่ำรวยเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ท่านแอบฝากธนาคารหมดก็คือท่านที่10ดังนั้นก็ขอเชิญทุกท่าน มาแล้วนะช่วยเถิดท่านผู้มีบุญ นะช่วยเด็กนี่แหละเป็นบุญใหญ่ ช่วยคนที่มีความเดือดร้อนเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดดังนั้นมาแล้วโอกาสดีแล้วเป็นบุญกับทุกท่าน ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระร่วงจันทรินเทวดาได้โปรดประทานพรขอให้ครอบครัวประสบแต่ความสุขนะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคุณพี่มาอีก100 บาทเป็นท่านที่10ก็ขอบารมีหลวงพ่อได้ดลจิตดลใจ
ผึ้งเยอะมาก
ขอให้ครอบครัวประสบแต่ความสุขขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยรวยแล้วก็ขอรวยยิ่งยิ่งไปอีกท่านผู้มีบุญคนเราเกิดมานะปรารถนาอยู่เพียง3อย่าง อย่างแรกครอบครัวมีความสุขมีลูกมีหลานนะเฉลียวฉลาดเรียนหนังสือเก่งไม่เกเร นะเป็นพ่อเป็นแม่ก็มีความสุขเรียกว่าครอบครัวมีความสุขนะสุขภาพแข็งแรงนะนี่แหละแล้วทุกท่านต้องมีการค้าการขาย
ที่ทุกคนเห็นนี้เป็นผึ้งนะฮะทุกคนเป็นผึ้งนะ
ค้าขายก็ร่ำรวยนะท่านผู้มีบุญฉะนั้นเป็นบุญเป็นบารมีกับทุกท่าน
เป็นผึ้งนะ ไปเป็นถาดเลยนะ
การที่ได้มาช่วยอุปถัมภ์นะ
เดี๋ยวมาดูราคาบัวลอยแต้จิ๋วนะครับธรรมดา
บารมีเทวดาได้ดลจิตดลใจ
นะครับ25 พิเศษ
ผู้ที่มีจิตเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ
30 นะครับเพิ่มแป้ง
่ ผู้ที่มีเมตตาสูง
10บาทเพิ่มลำไย 10บาทนะครับทับทิมกรอบน้ำกะทิ
ผู้ที่มีความเห็นอกเห็นใจเด็กยากจน
25นะครับแล้วก็ทับทิม
นะมาร่วมอุปถัมภ์หน่อย
บวก สลิมรวมมิตรนะครับ 35ถึง 40 บาทนะฮะ
นะท่านมีแสนใหญ่ก็มีแรกนะ ก็ขอเชิญทุกท่านครับมาแล้ว
แล้วก็ ข้าวต้ม น้ำวุ้น25นะครับ
คุณ
แล้วก็มะพร้าวกะทิมีเป็นบางวันนะ50บาทนะครับแล้วก็แปะก๊วยร้อนเย็นนะครับทั้งร้อนทั้งเย็น25บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้าน
พี่อุปถัมภ์นะ 100 บาท 200 บาทนะ 100 บาทครับโมทนาบุญ
นะครับบัวลอยแต้จิ๋วนะครับขายมา
นะขอให้ครอบครัวคุณพี่นะประสบแต่ความสุข
กว่า 50ปีแล้วนะครับเปิด
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ตั้งแต่บ่าย 4โมง
ขอให้ร่ำรวย
ถึง4 ทุ่มนะครับรับออเดอร์ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะทุกคน
บารมีหลวงพ่อ ได้โปรดประทานพร ขอให้ครอบครัวประสบแต่ความสุข
4 ทุ่มปิดร้านกลับบ้านนะฮะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เพราะเดี๋ยวนี้ ปิดเร็ว
ขอให้ร่ำรวย
ไม่ค่อยได้ออกกัน
รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งไปอีกถ้ามีลูกหลานกำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ 5 ทุ่ม ถึง บางทีก็ปิดร้านถึงเที่ยงคืน
ก็ขอเป็นคนเฉลียวฉลาด
อ๋อ ตรงนี้ฟิตน้อยลงนะ
เป็นคนปัญญาดีโตขึ้นขอให้จบปริญ
ใช่ครับ
<laughs> ขายดีมาก
ญาสูงๆ
ตั้งแต่โค
ทุกคน
นะสาธุบุญรักษาฉะนั้นเมตตาทั้งหน่อยท่านมาแล้วมีโอกาสแล้วตั้งใจแล้ว
วิดนี่แหละ
ใครที่ได้มาตลาดองค์พระปฐมเจดีย์นะครับลอง
นะ เป็นบุญใหญ่เป็นบารมีที่สูงส่ง
มาอุดหนุนนะครับบัวลอย
ที่ได้มาแล้วได้มาร่วมอุปถัมภ์
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดที่ดู
นะอุปถัมภ์เด็กยากจน
คลิปนี้อยู่นะครับก็แนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับสำหรับบัวลอยแต้จิ๋วที่
นะ อยู่ตามขอบชายแดน
ตลาดองค์พระปฐมเจดีย์นะครับร้านนี้ขายดีมากๆนะครับทุกคน
ของนครปฐ มท่านผู้มีบุญ นะมี 10 กว่าโรงเรียน
ขายดีมากๆนะ เนี่ยผึ้งทั้งนั้นเลยนะผึ้งมาดอมดม
ที่ยังไม่สามารถเปิดโรงเรียนได้นะเพราะว่าเด็กนะ ยากจนนะเสื้อผ้าก็ไม่มี ท่านผู้มีบุญเสร็จแล้วท่านมาแล้วเป็นบุญเป็นบารมีกับทุกท่าน นะหนังสือ นะต้องนะเรียนออกนะเลื่อนชั้นขึ้นไปแล้วหนังสือก็ต้องซื้อใหม่แต่นั้นนะมันสำคัญท่านผู้มีบุญคุณน้องผู้ใจบุญอุปถัมภ์อีก100 บาทเป็นท่านที่11ก็ขอบารมีหลวงพ่อได้ดลจิตดลใจ การจะครบ19ท่านแล้วนะอีก8ท่านก็จะครบ19ท่าน19ท่านได้มานำเลิก19ท่านได้มาปฐมฤกษ์19ท่านเป็นผู้นำให้เด็กนะ
สุดยอดนะฮะ
มีอนาคตในการศึกษาเอาท่านที่ 12มาแล้วก็ขอโมทนาบุญนะ ตั้งใจและเป็นบุญกับทุกท่าน ก็ขอบารมีหลวงพ่อได้โปรดดลจิตดลใจ นะผู้ที่มีจิตเป็นกุศลนะที่มีเมตตาเด็กยากจน นะท่านผู้มีบุญเด็กในเมืองนะมีโทรศัพท์เล่นเกมได้บุญอย่างนั้นท่านมานี่แหละเป็นบุญเป็นบารมีที่สูงส่งที่ท่านได้มาร่วมอุปถัมภ์ ก็ขอโมทนาบุญนะคุณน้องทั้งสองนะที่มาแล้วได้มาร่วมอุปถัมภ์นะ
สุดยอดเลยครับทุกคน
ครับขอโมทนาบุญ ดู
นอกจากสั่งกลับบ้านแล้วนะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ก็ยังมีที่นั่งสำหรับให้
ขอให้ร่ำรวย
ลูกค้าได้มานั่งข้างหลังร้านได้ด้วยนะครับ
รวยแล้วก็ขอรวยยิ่งๆไปนะท่านผู้มีบุญ
ทุกคน ยังมีที่นั่งอยู่นะครับตอนนี้
เมตตาท่านหน่อยการอุปถัมภ์อย่างนี้เป็นบารมีที่สูงส่งนะ100 บาทสำหรับท่านมันเรื่องเล็กแต่100 บาทสำหรับคนยากมีส่วนหนึ่งนะเวลาเนี้ย ทั่วประเทศอ่ะเรียกว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะก็ขอบารมีหลวงพ่อ
อันนี้จะเป็นการสั่ง
ได้โดนจิตโดนใจ
ห่อกลับบ้านนะครับทุกคน
ผู้ที่มีจิต
อย่างนี้ถุงละเท่าไหร่ฮะ
สาธุอ๋อที่ว่าไข่
25นะฮะถุงละ25นะครับทุกคน
นะ ลูกญาติในบ้านไป แบบขอโมทนาบุญนะ มาแล้วโอกาสดีแล้วเป็นบุญกับทุกท่านหรือว่าท่านมีจิตเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ที่มีบุญมีบารมี มีฐานะมั่นคงร่ำรวยได้มาอุปถัมภ์นะก็ขอโมทนาบุญนะคุณพี่ทั้งสองอุปถัมภ์ 500 บาท
แม่ทับทิมมะพร้าว สลิมถุงหนึ่ง
นะ
เอ้ยทับทิมมะพร้าวสลิม
ครับ
มาแทบไม่ทัน
สอง
200 บาท
นะครับทุกคน ขายดีมากๆร้านนี้
นะรวมแล้ว 700 บาท
ขอพิเศษค่ะ
ต้องรอคิวเลยทีเดียว
ขอให้ทุกท่านนะมีใจเมตตาเด็กยากจนไปครอบครัวประสบแต่ความสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรง
สั่งเลยจ้า
ขอให้ร่ำรวยรวยแล้วก็ขอรวยยิ่งไปนะสาธุบุญรักษาจากนั้นมาแล้วนะท่านมาแล้วโอกาสดีท่านโชคดีนะโชคดีนะ
มีแค่ในเมนูอะค่ะ
นี่ก็จะเป็นน้ำแข็งนะฮะ
มาแล้วมีโอกาสดีแล้วนะปีละครั้งเท่านั้นเอง
ไม่ใช่ธรรมดาจ้า
นะปีหนึ่งก็มีโรงเรียนที่เดือดร้อน นะมาขอความเมตตาจากเจ้าวาดวัดพระปฐมเจดีย์นะหลวงพ่อก็ให้การช่วยเหลือท่านผู้ใจบุญ
200จ้า
เจ้า ไอ้อีกคนหนึ่ ก็ช่วยเหลือ
ไม่เมื่อกี้พี่สั่งแล้วใช่เหรอ
สังคมทั่วไป ไฟไหม้บ้างเดือดร้อนอะไรก็มาขอ
พี่สั่งแล้วใช่ไหม โอเคเบอร์ 20 ค่ะ
เดี๋ยวนี้หมดแล้ว ดอกเบี้ยหมดแล้วเหลือแต่ต้น ต้นเนี่ย
ถุงละ25หมดเลยนะทุกคน นอกจากทุกคนจะสั่งพิเศษจะเพิ่มเป็น30บาทนะครับ
ก็เลยมาขอบารมีจากท่านผู้ใจบุญ
ของเราเท่ากับธรรมดาหนึ่งแปะก๊วยหนึ่งทับทิมสลิมแล้วก็อะไรนะ
ขอบารมีจากท่านผู้ใจบุญท่านหน่อย เมตตาท่าน
เฉาก๊วย
นะ
อันนั้นกี่ถุงคะ
เห็นแก่คนอดคนอยากคนยากคนจน
น้องอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งคู่กับทับทิมสลิมเฉาก๊วย
ท่านพอมีฐานะ บางคนก็มีฐานะ
สองเป็นสี่ถุงของเจ้าเสื้อขาว
แต่ก็อยากจะ
ด้านหลังจ้ะพี่
ช่วยเหลือแต่ก็ไม่รู้ไปช่วยที่ไหน ที่นี่แหละครับ
อย่างละหนึ่งเหรอคะ
วัดพระปฐมเจดีย์นะหน่วยนี้นะ ถ้ามีอะไรเดือดร้อน หลายหลายท่านนะ500 บาท ท่านนะเด็กประถมก็ 1,000 บาท แต่ท่านผู้มีบุญท่านไม่ต้อง
และนี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้านบัวลอยแต้จิ๋วนะครับทุกคน
บริจาคถึง 500 บาท 1,000 บาท
ขายดีมากๆนะเป็นร้านขนมหวานบัวลอยที่แบบโอ้โหขายดีมากๆนะครับ
ขอให้ท่านบริจาค 100 บาท นะลงซอง ซองหนึ่งใส่ได้
มีหลากหลายมีทั้งรวมมิตรนะครับราคา
พอครบ 5ชื่อแล้วเรา
เริ่มต้นเลยก็คือ 25 บาทนะครับ
สกอตเทป
ธรรมดาแต่พิเศษคืออาจจะเพิ่มอะไรก็บอกเขาก็เป็นราคา 30 บาทนะครับ
นะให้เขียน แล้วก็เรา
ทุกคนเป็นราคา
ก็จะปิด
30 บาทนะครับที่เขาตักแบบไม่ได้หยุดเลยนะครับทุกคน
นะปิดของการศึกษาขอโมทนาบุญนะ
โอ้โห
ขอโมทนาบุญหลวงพ่อ
แป๊บเดียวก็จะหมดแล้วจานก็จะหมดแล้ว
คุณพี่มีจิตใจสูงส่ง มีเมตตาสูงมีความเห็นอกเห็นใจเด็ก ที่นะ ฐานะยากจนพ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่คุณพี่มีเมตตานะมาจากกรุงเทพมหานคร ได้มาอุปถัมภ์ 1,000 บาทช่วยเด็กหนึ่งคนเลยนะหลวงพ่อได้บอกประทานพรนะขอให้ครอบครัวประสบแต่ความสุข
บัวลอย แต้จิ๋วตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดกี่อย่างนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำรวย รวยแล้วก็ขอรวยยิ่งไปอีก ถ้ามีลูกมีหลาน
9 20 20อย่างนะครับทุกคน
ขอให้ลูกหลานเฉลียวฉลาด
มี 20 อย่างนะครับ
เป็นคนปัญญาดีโตขึ้นขอให้จบปัญญาสูงสูงหลวงพ่อได้บอกประทานพรนะ มาแล้วเป็นโอกาสดีแล้วเป็นบารมีแล้วที่ได้มาอุปถัมภ์ นะการอุปถัมภ์อย่างนี้
โอ้
นะถือว่าท่านมีจิตเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ท่านมีเมตตาสูงท่านมีความเห็นอกเห็นใจหมด
สุดยอดเลยลูกค้าก็แน่น
แต่ถ้าเด็กประถมแล้วก็ตีเส้นลงน้ำ
อันนี้ก็เป็นบัวลอยแต้จิ๋วนะทุกคน
นะแล้วเราให้ทั้งซองนะ
บัวลอยแต้จิ๋วอยู่ที่ตลาดองค์พระนะฮะตลาดองค์พระ
เราต้องให้ทั้งซอง ซองถ้าครบ
ก็มีน้ำแข็ง
10 ชื่อ
นะครับประกอบไปด้วยน้ำแข็งแล้วก็มี
แล้วก็สกอตเทปติดเลย
นี่ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นแป้งบัวลอย
นะเปิดไม่ได้แล้วนะ10ชื่อนะ
แต้จิ๋วเลยนะ ตรงนี้เขาว่าเป็น signature ของทางร้านเลยนะ
แต่ถ้า 5 ชื่อแล้วก็สกอตเทปปิด
ลูกค้าติดตัวนี้นะครับ
นะเปิดไม่ได้เหมือนกัน
เจ้าของเขาบอกนะเจ้าของเขาบอกร้านนี่นะ
จากนั้นท่านมาแล้วนะเมตตาท่านหน่อย
แต่ดูในนี้มีอะไรบ้างนะครับ
ท่านอุปถัมภ์อย่างนี้ถือว่าท่านมีจิตเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่
มีทั้งหมดเกือบ 20 อย่างนะครับสำหรับบัวลอยนี้
เป็นบุญเป็นบารมีกับทุกท่ ที่ท่านมีจิตเป็นกุศล
น่ากินมากๆนะเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะฮะ
ทุกท่านเป็นผู้ที่มีบุญมีบารมีมีเมตตากับเด็กยากจนได้มาร่วมอุปถัมภ์
มันจะเป็นแบบใส่น้ำแข็งนะฮะ อร่อย
นะก็ขอบารมีหลวงพ่อได้ดลจิตดลใจ ลูกศิษย์หลวงพ่อที่มีฐานะมั่นคงร่ำรวย
เนี่ยจะเป็นแป้ง อันนี้จะเป็น signature ของเขาเลยแป้งตัวนี้นะฮะ
มีจิตเมตตา นะกับเด็กยากจนสักหน่อยมาช่วยกันอุปถัมภ์100 บาทนะ100 บาทนะ
โอ้โห
ก็นะ
มันเหนียวนุ่มๆหนุบๆนะครับ
ก็ใส่ซอง แต่ถ้า20 บาทก็ใส่ตู้ท่านผู้มีบุญนะจากนั้นมาแล้วโอกาสแล้วไปคุยกับทุกท่าน
อร่อยครับทุกคน อร่อย เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมแนะนำ ให้มาลองชิมดูเลยนะฮะ เนี่ยแป้งบัวลอยตัวนี้
ชั้นประถมครับขอเชิญทุกท่านนะ
เหนียวเหนียวหนึบๆเลยตัวนี้นะอร่อยมาก
ท่านผู้กำลังทานอาหารอยู่ นะขอให้ท่านนะ มีเมตตาสักนิดหนึ่งขอให้ใจของนะท่านนะ100
สุดยอดครับ
บาทนะท่านผู้ใจบุญนี่แหละท่านละ100 บาทนะ10 ท่านก็ได้หนึ่งนะเด็กหนึ่งคนท่านผู้ใจบุญฉะนั้นนะขอบุญบารมี ขอกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่ท่านได้มาอุปถัมภ์
อร่อยมากเลยทุกคน
นะท่านอุปถัมภ์แล้วท่านจะมีความสุขที่สุด
เหนียวเหนียวนุ่มๆหนุบๆนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลย
อนาคตข้างหน้าลูกหลานอาทิตย์เทวดาได้บอกประทานพรนะขอให้ครอบครัวทั้งสามนะขอให้ประสบอะไร
ทุกคนครับตอนนี้ก็เป็น
ก็จะมาประชาสัมพันธ์
หลังจากที่ผมได้กินเสร็จแล้วนะครับ
ครับขอโมทนาบุญ
สำหรับคุณภาพ
นะหลวงพ่อได้โปรดประทานพรเอาได้ยินเลยนะ
ค่อนข้างดีทีเดียวและรสชาติค่อนข้างดีทีเดียวเลยครับเขาใช้วัตถุดิบค่อนข้างดีนะครับสำหรับ
ครับ 1,000 บาท
บัวลอยร้านแต้จิ๋วร้านนี้นะครับ
ก็ขอโมทนาบุญนะ
เพื่อนๆอยากจะมาชิมอยากจะมาอุดหนุนก็มาที่ตลาด
ท่านผู้ใจบุญ
โต้รุ่งนะครับ
ท่านเด็กเล็กครับ
หน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
ขอโมทนาบุญหลวงพ่อคุณพี่ทั้งสองมาจากสมุทรปราการ
บรรยากาศ เป็นอีกร้านหนึ่งของหวานที่ขายดีมากๆนะครับผม
มีจิตเป็นกุศล
ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFood นะครับขอขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะครับ
เป็นผู้ที่มีบุญมีบารมีครับหลวงพ่อ ได้มาอุปถัมภ์เด็ก
ไปมีร้าน
นะหนึ่งคน 1,000 บาท
เด็ดๆนะครับผมจะพาทุกคนไปดู
ก็ขอบารมีหลวงพ่อได้ประทานพรนะ
นะครับว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้ สวัสดีครับ